เกินรอดอก สบายดีพี่น้อง โอ้ ตำนานพี่น้องเอ้ย เบิ่งดูนะ มีแต่เบอร์โทรเต็มข้างเฮือน พี่น้องป้องปายฮู้บ่ว่าเฮาอยู่ไสเดี๋ยวนี้นะ ท่านผู้ชม จักหน่อยเขาก็ฟ้อนแล้วนี่ อันแล้วอันนี้นะ แล้วเที่ยงนี่
เที่ยงเขาก็ลง เพลแล้วเขาก็เริ่มลง
มึงไปหาเลาะเก็บผักบ่เดี๋ยวนี้บ่ โอ้ย จะแม่นเด้ เขาเก็บไว้ให้แล้วแหละ อย่าเฮ็ดใส่เขาหลาย
กระโดน
ผักกระโดนน้ำ
ดอกมันน่ะ ดอกมันน่ะย้อย ย้อยเป็นย้อยลงมา เห็นอยู่แถวดอกกระโดนน้ำ
พาทีมงานมากินข้าวปุ้นพี่น้องเอ้ย มื้อนี้บุญบ้านนาบ่อ ต่อไปก็สิไปตักไอติมแจกให้เอื้อย เจ้าภาพใหญ่ทางกรุงเทพฯ เพิ่น เอื้อยทุมมา เพิ่นเป็นเจ้าภาพโรงทานไอติมมื้อนี้สองถัง
โดย ขอบใจหลายๆ เด้อเอื้อยเด้อ ที่อุดหนุนไอติมแม่น้องเมย
คือจั่งว่าบุญอัน อิหยังเกาะ พายน้ำล้นก็สิมีอีกบ่เอื้อย เอาอีกเด้อเอื้อยเด้อ สามถัง ที่เก่า หม่องเดิม บ่มีหยังเพิ่มเติมอีหยังเลยพี่น้องเอ้ย อยู่เฮือนแม่ตา พุ้นน่ะ ยังวุ่นวายอยู่เทิงเฮือนพุ้น
ติดธงตลอดนะเนาะ
ข้าเนาะ อ๋อ
ไปแล้วก็สิหาชอบชอบใส่
เฮ้ย เอ็งเมือก่อนเด้อ เฮ้ย เอ็งเมือก่อน โอ้ย มีทางไปอยู่นี่ สิออกปากซองอยู่
สบายดีพี่น้อง
เฉพาะเขาท้วงว่า อันเล็บเจ๊ดำนะ อย่างกับนางพญานะซะเฮ้ย เดมาดู เล็บเธอนะ
มันก็บ่ได้ยาวดอกเฮ้ย
บ่ สีเล็บ
เออ <laughs> คนละข้างอะ ข้างนี่ออกแล้วพี่
ฮะ
คนละสี
เอ้า
เขียวกับเขียวคนละสี
ยายวรนาถ
วรนาถกำลังสิคายตะขาบเลยพี่น้องเอ้ย <laughs>
หลานก็วน
นางกำลังแต่งข้าว
บ่สิเอาไปเพ่นใช้ก่อนน่ะ
เฮ้ย คือมาโพดแท้สภาพเธอน่ะบ่ หือ
ล้างแล้วน่ะน่ะ
ขึ้นมาแต่สวนซะบ่เดี๋ยวนี้ บ่ เธอขึ้นมาแต่สวนบ่ 1,000 โลบ่เฮ้ย มาในหลานสาวนางงาม
เป็นหยัง
พ่อบ่ได้มาเลยบ่
ว่าพังเบิ่งว่าขึ้นรถแล้ว
เออ มาอยู่ซะเนาะ
ตอนแลง
อ้าว สมหากระป๋องน้อยบ่ได้มาติ บ่ได้ชวนเธอบ่
มาดอก เธอพนักงานปอกงิ้ว
เธอปอกงิ้ว
บ่มาหรือว่าบ่ให้มา
บ่ให้มา
พี่อ้ายได้จ้ะ
ยิ่งแล้วใหญ่อันนั้นนะ
อ้าว มีแต่ผู้พนักงาน
อืม
ทำไมสะอาด
ซื้อหมากพร้าวมาเมื่อวานนี้กับอันมะม่วง ก็เลยให้ปลูก หั่นปลูกใส่แดด
ป้า ถอ่างน้ำช่วงน้อยบ่เลยนะ เต้นกับไผ
โอ้ย บ่อึดหมู่นั่น หลายโพด
น้ำจนขุ่นปานขี้เป็ด
สองเทื่อลงแล้ว บอกว่าเป่งถิ่มซะสู้ มันหนาวเลยขี้งอเปลี่ยนเสื้อให้มันเนี่ย เบิ่งเอาอันนั้น เฮาไปอันนั้น ขัวนะกินกว่าบาทนึง กินถ่าเด้อ กินถ่าเด้อ
หมอมนเฮาสิกล้ามาบ่อ้างว่า มากูดีกว่า
เป็นหยัง
มันบ่มีไอ้ต้า มันเลยบ่กล้าบ่
โอ้ย
ไอ้ต้ามาจังหวะ
ไอ้เมดไปใส่ซะ ไอ้เมดนะ
เออ มึงเบิ่งเด้อ สีผมอีหลาน สีผมอีหลาน
เออ มันลงมากว่า เอาดองขายยังบัดนี้
ขายยังดอง
มาพ่อได้ดองอีกแล้ว จะรีจะรี ดองอีกแล้ว พากันมาเอาบุญบ่เดี๋ยวนี้นะ
บ่ คือไปใส่กับพ่อกันอยู่คู่บ้าน
แน่ คนมีบุญเนาะ ว่าคนมีบุญก็ไปใส่กับพ่อกันเดี๋ยวนี้แล้วเฮ้ย
หมากข้าวโพดอีหยังนั่นนะ
ต้นเลือก
เออ
เอามาซีมดูจัก
เอามาโลด
จักสามสี่ทงโลด ทงเดียวบ่ได้พอดอก
เอื้อยเฮานี่ปังได้กับพ่อกันอยู่คู่งานเนาะ เอื้อยเฮานี่เนาะ
สองบ่
เออ
คนบ่มีบุญนะบ่ได้พ้อกัน
ไอ้อยู่พ่อกับบ่แม่นเจ้าหนี้เจ๊ดำ คันเจ้าหนี้คือสิหนีบ่พ้น
ก็เจ้าหนี้นะ จะสิลบไปอยู่ไสเนาะ
ฮักเช้านี่หรือว่าต้มเช้านี่
ฮักหวานนี่
ของเพิ่นเองบ่นี่นะ
บ่ ซื้อเอา
อ๋อ
ถุงละ 10,000 บ่นี่
โดย เอาสี่บ่หรือว่า
พอแล้ว
ไปใส่กระเพาะกันของสั้นได้สิได้เป็นพี่เป็นน้องกันเนาะ
แม่นแม่
เอาให้ได้เมื่อปัจจุบันยังห่างเท่าไหร่กินอย่างเดียวบ่
มากินกับปุ่นกินแล้ว
เอาเก้าเมื่อการโอ้วัดการบ่อันตรงตามตรงที่แรกเนาะ
จ้า เจ้าเขาบ่ได้ซุ้มดอกเขามากิน
เนี่ยยังบ่ทันแล้วดอก
แค่ยังนั่งอยู่โตเต็มอยู่
ยันชันเต้นแล้วเนาะ เพราะเพิ่นประกาศนะว่า 9 โมงครึ่ง ประกาศมังสลีแล้วรอบนึงเบิดแล้วมาเอาอันนั้นเอาไม่
ปาโทกาเบิดละรอบหนึ่ง
รอบละน้อย
มันบ่ค่อยมีเด้ดองซุมื้อนี้สาลีนะมันบ่ค่อยมีเบิดเบิดซ้ำ
มันก็เบิดแล้วนี่แต่ดอก
เออ
เขาอยากปลูกแล้วเพราะมัน
เบิดแล้ว ไว้สวน
ของยายเงินผู้หลายๆเบิด
กล้าบ่ได้เมื่อวานบ่นี่นะ
ไปก่อนไปก่อน
เมื่อหั่นแหละ
แต่ซั่นน่ะหมอมีนะแม่มีนะบ่
เดี๋ยวแล้วนะนะพอดีบ่ายโมงเช้าคืน
ขนมมกก็มาแล้วว้ายของมากไปขนมมก
มีแต่แนวกินแซ่บ แนวแซ่บแนวนัว
อันแรกเพิ่นว่าเบิ่งโมงว่าบ่ายโมงเช้าเอ้าก็สร้างมันดอกว่ะ นอนตอนใดก็ได้นอนคือเก่าหั่นแหละว่ะ
เดี๋ยวใส่ถั่วเหลืองบ่
บ่ใส่พระ
โอ้ my god
มันก็แห้งใส่มาฮะ
ถ้าใส่หมกข้าวเขากินถ้าใส่ถั่วเหลืองเขากินบ่เป็น
แม่นก็แต่ตัวเรื่องนี่บ่เอาได้ฮะ
วันนี้เราก็อยู่ที่
ถ้าใส่ถั่วเหลืองน่ะแม่นป้าจะไปเฒ่าเจ้า
บ่
นอนแล้วเจ้าเอ้ยหมัก โอ้ย แม่ละมาก
เอาที่ขอลงมาน้ำเอามาก่อนแล้วกินย่างขัว
ใส่เยอะๆเลยแบบว่าใส่เน้น
อันเขาขัวก็ได้ตัวดิบนะบ่ไปตักมาเนี่ยอยู่เพื่อนตัวเองนะก็ดิ ไปไป
เป็นออกแห้งเอามา
ไปซ้ำมาไปซ้ำมา
มันมีหน้าอยู่นั่นแหละกระจอบอยู่เฉยแหล้ว
ดิบลงหน่อยนะแห้งเลยดิบลงอยู่ ไป หาเด้อเลยเด้อหาเด้อ
ใส่
เออ 10 โมงกว่า
นั่งกินกระเป๋ากันอย่าง
แล้วเด้อเด้อมือก่อนยันบ่ทันอันเพนเขาจะเอาเขาสิมาก่อนมันนะเฮา
10 โมงครึ่ง
อิ่มแล้วเขา จะเหยียบแล้วจะเฮ้ยอย่าให้เขาใกล้ เขาบดนะ จะเหยียบแล้วอย่าให้เขาใกล้
เฮ้ยเรียบร้อย
กินข้าวเช้าแล้วบ่มาไม่กิน กินแล้วบ่
บ่ไก่กินข้าวได้ไหมเฮ้ย
เกรงใจแขก
บ่ทันกินหรือบ่กินมาตะวัดน่ะ
เฮ้ยอย่าดื้อนะลูกเด้ออย่าดื้อนะปูให้เด้อ
เออรถมันคือบ่มีลมทางหลัง
มักแตงเราเองบ่เนี่ย
อืม ผักกระโดน
แตงว่า
เออผักกระโดนน้ำงามอันนี้ไหม
ของเฮาเราถือบักแตงคม คมอะไรใด คมคือบีอันกบบีเขียด
เป็นน้ำพันหรือเป็นน้ำหยัง
เป็นน้ำพันมัน
มันเป็นน้ำพันปลูกเหรอ
บ่ จูบน้ำจนตายก็ว่ามันอันว่ามันบ่พอน้ำจนตายก็ยังคมคือเก่า
ำบ่
อืม
แต่เก่ามันแกงคมมันบ่พอน้ำเนาะ แต่เก่าขนาด
ก็บักแตงคมมันบ่พอน้ำว่าจูบจนตายวัน
อ้าย
แตงคมคือเก่า
โอ้ยมันสิติดห้าบ่อีกนะ พอเงิน20 บาทนะ
พอเงิน20 บาท
พอเงิน20 บาทมันก็มาแล้ว หามามาแรงขี่สไลเดอร์
จะเปิดตะเวนอยู่ท้องเลย
คือ
ตอนเดินนะคะ
มีอยู่ห้องกายมัน มีอยู่ทางนั้นบ่
ข้างวัด
มันก็อยู่วางเก่ามากเหรอ
เก้านะวางทางแกว่า
คนแก่น
คือรถจะเศร้าเมื่อแรงกับหอดแล้ว อร่อยไหม
ความมุ่งอยู่ว่า
มีบัตรอยู่มันขวมสวรรค์
มันมาเสร็จ
มาขวมเงินนอนไอ้แรกทำมากเขาบอกส่ง พอเขาบอก
ความไข่ดอกคัน11 12นี่ คนมากรุงเทพหลายแน่เลย
เจ้าเพื่อน
สีไปแจก ไอติมต่อพี่น้องบัดนี้อยู่วัด
อากาศเปลี่ยน
พวกวานด้วย
ลงนะ เกี่ยวบนน้ำเกี่ยวอยู่อ่างก็ออก
แล้วมอมี่เราไปใช้ได้เลยแม่มี่นะ
เมื่อ
เมื่อต้ม โอ้ย
จนลืมแบบนี้แหละ ตั้งแต่สาย
เมื่อเอาตกมาใส่ เลือดเมื่อเอาหลักเอา
เออ
เขาว่าให้สั่งเมื่อเอาตก
ต้มกับต้มเลยนะเพราะมีแจ่วมอมี่นี่นะ เอามายับไปแห่มาที่นั่นเปิดไอ้มาจ่ายละ
เดี๋ยวดำแบ่งแก้วไปไหมเฮ้ย แบ่งแก้วกับสจานไปเลย
ฮัลโหล อ๋อใส่แล้ว
มาบ่มี